สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาย่างไก่เนาะ ย่างปีกมันกับขา นี่คือบ่ไหวเฮ็ดลาบมันเนื้อมันอ่ะ
อืม
เมียสิเฮ็ดลาบมื้ออื่น
คือบอกว่า
ก็เว้ากันอยู่ อันนี้ก็โครงมัน ปีกขาไก่ย่างไว้กินกับตำบักหุ่ง ตำบ่บักหุ่ง
จัก
ถ้าสิกินก็สิตำให้ ระหว่างรอปิ้งไก่สุก เอ้ยย่างไก่สุก เรามาตำบักหุ่งต่อเนาะ อันนี้มะเขือขน
เอา
บ้าน
ต่อออกแล้ว
บ้านเจ้าจักเอิ้นว่าจั่งใด
เอาออกก่อนได้ขวดมันนะ
ไงขูดออกนะ ฮะ
ขูดขูดขูด ที่ขูด
ขูดให้เบิ่งนี่
อ๋อ
มันเป็นมะเขือขนเนาะ บ้านพี่น้องจักเอิ้นว่ามะเขือหยังบ่รู้เนาะ แต่ บ้านเขาเอิ้นมะเขือขน หรือทางอีสานเขาเอิ้นมะเขือสะอึก ประมาณนี้แหละ ข้อยก็จักแม่นจักบ่เดาเอา <laughs> ได้ยินเขาเว้าในคลิปว่ามะเขือสะอึก สะอึก อิหยังประมาณนี้ เอาออกขนมันก็ง่ายๆเนาะ เอามีดขูดเอาหรือเอาบ่วงขูดก็ได้
แล้วอะไรเนี่ยน้ำ
เทเส้นก็ได้ ขูด ขูดออก ให้มันเบิดเนาะ เพราะว่า ถ้าเราบ่ขูดออกจั่งซี้เราไปตำไปกินน่ะคันคอ ต้องขูดให้สะอาดแล้วก็ไปล้างน้ำ สะอาด จั่งมาใส่ตำบักหุ่งเนาะ แซ่บ แซ่บที่สุดที่ถ้าบ่มีบักนาวใส่บักเขือนี่แซ่บสุดแหละ เพราะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวหวานในโตเนาะ อยู่บ้านซุข้อยบ่ค่อยมีบักนาวเนาะ แถวสาละวันน่ะมีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้พอได้ซื้อนะ มันบักนาวมันแพง บัดทีนี้ซุข้อยนิยมปลูกแต่บักเขือขนนี่แหละกินเนาะ แถวบ้านสิรู้ดีว่าทางนั้นเขาใช้แต่อันนี้เนาะ แต่ทางอื่นบ่รู้อะ ส่วนอันนี้ก็ มักเล่นน้อย มักเล่นน้อยนี่ก็แซ่บ ให้ความส้มความหวาน เหมือนกันกับตัวนี้ แต่ว่ารสชาติสิแตกต่างเนาะ มักเล่นกับบักเขือ กับบักเขือขนนี่ ถ้ามีสองอย่างนี่ สุดยอดเลยตำบักหุ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตำบักพริกเลย มักหมากอันนี้แล้วเนาะ แล้วก็ตำ บักหุ่งกันเลย ใส่กระเทียมห้างิ้มพอ ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายก็ได้บักพริก มื้อนี้สิตำบ่หลายเนาะ ก็เลยบ่ใส่เผ็ด ใส่เกลือนำ บ่ให้มันอันนี้โพงใส่ตาเจ้าของ ใส่พริกแห้งกับบักพริกดิบที่มันบ่แห้งสามหน่วย พริกแห้งหลายกว่า พริกแห้งมันสิให้ความหอมเนาะเวลาตำหมากหุ่ง ตำแล้วก็ใส่หมากหุ่งก็ตั้งแต่ยำไว้มื้อวันอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์หนึ่งพอดี แต่ว่ามันยังบ่เสียเนาะ ยำแช่ตู้เย็นไว้ กินบ่เบิด ตำมันหลาย หน่วยเดียวก็เต็มถุง ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้ ใส่เข้าไปเลย กับน้ำปลาแดก ใส่บักเขือก่อน บักนาวบ่ใส่หลายก็ได้นะ เพราะว่ามันมีหมากเล่นหมากเขือขนแล้วมันเปรี้ยวอยู่แล้ว บักนาวก็สิใส่งิมเดียว บักนาวนี่ก็หน่วยใหญ่ใหญ่ มาแต่อยาก บักนาวก็มาจากป่าระยองหั้นแหละ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ใส่งิมเดียวพอ นั่นก็ใส่มะเขือขนของเรา ทางในมันก็สิเป็นแบบจั่งซี้เนาะ สิมีในหลาย สิเอาไว้ปลูกนำแหน่ เอาไปกาปลูกไว้ ก็สิใส่สามหน่วยพอเนาะ ใส่เลย ใส่มะเขือ มะเขือห้าหน่วย มะเขือน้อย นี่มาเบิ่งไก่ค่ะ ปิ้งไก่จะได้แม่ไหม้แล้ว แล้วทุกอย่างแล้วก็ปรุงเนาะ ใส่แป้งนัวประมาณนี้ ใส่ไปโลด กับน้ำปลาแดก เขย่าขวด น้ำปลาแดก ปลาแดกปรุงเนาะ บ่ได้ใส่ปลาแดกดิบ ปลาแดกที่เขาต้มแล้วใส่สองช้อนพอ อืม หอมขนาด หอมมะเขือ มะเขือขน มะเล่นหอม มะนาว อันนี้ก็เป็นปู เอ่อ ปูใบไม้ ตอนนั้นเขาบอกว่าปูดำบ่แม่นเนาะ มันเป็นปูใบไม้
อืม อืม อืมเปลือกเปลือกมันไม่ต้องใช้
บ่ใส่ปะ
อ๋อมันฮะ
ใส่แต่ตัว ใส่ปูใบไม้ เข้าใจผิดว่าเป็นปูดำเนาะ ป้าบอกว่าเป็นปูใบไม้ แต่รสชาติบ่รู้เด้อ บ่ทันได้กิน บ่เคยกิน บ่เคยกินดิบเนาะ มีแต่คนกินค่ะ บ่แม่นข้อย <laughs> ข้อยตำให้ซื่อซื่อ ตัวเองบ่กินเนาะ พิษพยาธิ แซ่บ สิแซ่บสินัวก็สุดแต่คนกินเนาะ เราตำแล้วก็คือนั่งเบิ่ง ใส่ปูลงไปแล้ว ชิมรสชาติเบิ่งว่ามันโอเคยัง น่ากินบ่ อืม นัว นัวปลาแดก นัวแป้งนัว หอม ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งพอ อันเค็ม บ่ค่อยส้มปานใดเดะเฮ้ย ใส่หมากหุ่งลงไป หมากหุ่งก็กรอบกรอบ อืม ไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่เสียเนาะหมากหุ่งธรรมชาตินี่ คันหมากหุ่งซื้อมาแต่ตลาดนี่ โอ๊ย สามมื้อก็เน่าแล้ว อันนี้ป้าฝากมาให้ ยังกรอบยังแข็งอยู่ หมากหุ่งหน่วยเดียวกินได้ตั้งสามรอบ มันหลาย มันหน่วยใหญ่ สีสัน ใส่ตำบ่หลายเนาะ กินคนเดียว
อืมเค็ม
น่ากิน อืม รู้แล้ว มาชิมเบิ่ง แต่บ่ค่อยเปรี้ยว ใส่บ่มะนาว
พอละ
พอดีบ่
อืม
อืม
เกลือใช้เกลือเทพ
ใส่มะเขือเทศบ่
เว้ย เกลือยังวะ เกลือขน เฮ้ยเกลือขนอยู่ดอกลืม อืมบอกผิดหามันหน่อย บอกผิดก็เป็น
ไว้ตำเทื่อหน้าเด้ ตำมื้ออื่นจะบ่กินนะ
แม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมักบักเขือคนแรงใส่เพิ่มเพิ่นว่า อ๊าดสีสันน่ากินบ่เอาจานมา เบิ่งชิมเบิ่งก่อนอดใจบ่ได้ คลำแต่ว่าอยากชิม อืมหอมแซ่บ เนาะ พอดีเลย เพิ่นละย้านเก็บเลยเก็บเบิดละเครื่องปรุง
เป็นหมูหุ่งเลยนี่แซ่บ
บักหุ่งกรอบกรอบขนาดเป็นอาทิตย์แล้วยังบ่เน่าบ่เสียเนาะ ล้างเลย เดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง
ว้าย
เสียงปอกแปกปอกแปกอันเสียงนกมาจิกกันนี่เด้อ
เบื่อ
จิกกระเบื้องบ่แม่นฝนตก <laughs> ไก่ก็บ่ไก่นกก็บ่นกนิยมขนาดแด้บ่อนข้อยอยู่นี่ ธรรมชาติดีขนาด อือ น่ากินเนาะ สีสันปลาแดกนี่ก็นัวดีเนาะบ่ค่อยบ่ค่อยเค็มเพราะว่า บางบางยี่ห้อเนาะเค็มเค็มปลาแดก ฝีมือคนตำแหน่ คนน่ะนะ ตำแซ่บ แม่นหยังจั่งใดก็แซ่บเนาะคันตำแซ่บ ใส่หยังก็แซ่บซั้น อือฮึ ว้าวน่ากินขนาด นี่คือบักเขือ เขือนี่กินกินแบบกินกับได้เลยแซ่บส้มส้มหวานหวาน อือฮึ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อยไปแล้วสบายดี